กราบสวัสดีครับ วันนี้ผมเดินทางจากจังหวัดอำนาจเจริญไป จังหวัดมุกดาหารนั้น ไปกราบพระครู อาจารย์ซึ่งที่เป็นที่เคารพ เพราะว่า ท่านไม่สบาย ก็ ไปกราบท่านก็มีความ ดีใจครับ เพราะว่า อาการของ พระครูท่าน ดีวันดีคืน สามารถช่วยตัวเองในการอาบน้ำเข้าห้องน้ำได้ เมื่อเสร็จภารกิจผมก็ไปดูฐาน ที่ตั้งของ พระพุทธรูปปางประทานพรขนาด 9 เมตร ที่พระอาจารย์ท่านต้องการ นะฮะ แล้ววันนี้ได้ไปทาน ข้าวที่วัดนะครับ มีแกงยอด อ้อย เป็นอะไรที่แปลกมากนะครับ วันนี้ได้รับประทานแกงยอดอ้อย ก็เหมือนกับแกงหน่อไม้ แกงหวายนี่แหละครับ เพียงแต่ว่ายอดอ้อยนี้ อาจจะไม่ขมเหมือนกับหวาย เหมือนกับ หน่อไม้นะฮะ อร่อยครับผม ก็เลยเป็นอะไรที่ ได้ ลิ้มลองดูว่า ยอดอ้อยเนี่ย ซึ่งเวลาเราตัดเอา เวลาทุกคนทำไร่อ้อยทำอะไรเวลาตัดออกมา ก็รับประทานแต่ลำต้นหลังจากปอกเปลือกก็เคี้ยวนะครับ แต่วันนี้ได้ ทาง ลูกศิษย์พระครูเจษฎา เอามาแกง ผมก็คิดว่าเป็นแกงหน่อไม้ ฮะ ก็ได้ อรรถรสอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ได้รู้ว่า คำว่ายอดนี่แกงได้ทุกอย่างนะครับ ยอดอ้อย ยอดมะพร้าว นะฮะ คือ พืชประเภทนี้ก็ไม่น่าเชื่อว่าสามารถที่จะ เลี้ยงดูมนุษย์นะฮะ มนุษย์และก็สัตว์ได้นะครับ ก็ เป็นอะไรที่ประทับใจมากเลย ฮะ เมื่อเสร็จธุระจากวัดที่ผมเข้าไปกราบพระครูท่าน ผมก็เดินทางกลับเข้าสู่จังหวัดอำนาจเจริญ ก็ ฮะ วันนี้ก็ กราบขอบพระคุณมากนะครับสำหรับ FC ของผมที่ติดตาม YouTube ผมและก็ TikTok ผม ก็อีกเหลือประมาณ 10 กว่ากิโล 18-19 กิโลก็ถึงอำนาจเจริญนะครับ ครับ วันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า กราบสวัสดีครับผม